กำลังจะมาตั้งองศาแคมกันแล้วนะครับ จะได้รู้ว่าจริงของจริงเป็นไงกันนะครับ แค่เห็นเครื่องมือก็หนาวแล้วครับ อ่าอันนี้พี่บังทำเองเลยนะครับ จัดไป บังทำเองเลยอะเชื่อดิ สุดยอด ตอนนี้กำลังตั้งองศาแคมนะฮะไม่ต้องถามว่าทำอะไรนะครับ โดยบังซานะครับ ร้าน Set by Sar นะครับ โชคชัยสี่ซอยสี่สี่นะครับ เอสังเกตง่ายจะมีแต่ Nmax จอดอยู่นะครับ นี่ช่างบีนะครับช่างบี เออเออ นี่ช่างใหม่นะครับ เครื่องมือครบนะฮะเครื่องกรองของกึ่ง เอาแรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ